penguingame นะครับก็คือไอเกมทุบน้ำแข็งเพนกวินนะฮะฟ้าสองไอ้เหี้ย
ไอ้กรงล้อนี่มันเสียไว้
ยังไม่ได้เล่นก็ชนะเลยไอ้เหี้ยกระจอกแค่ไหนให้ดู
ไอ้มาร์คยังไม่ได้เล่นเลย สวัสดีครับพวกเรา
อ๋อสวัสดีครับ
freetime วันนี้เรามาอยู่กับเพื่อนของผมนะครับก็คือใครครับแนะนำตัวครับแนะนำตัวครับ
ครับผมชื่อมาร์ค
ไอ้เนี่ย
ใครไม่
ชื่อ
ชื่อต้น
หลบ
อะไรครับ
ข้าวครับ
ชื่อเรื่องข้าวครับโอเควันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า penguingame นะครับก็คือไอเกมทุบน้ำแข็งเพนกวินนะฮะเราจะมาเล่นกันทั้งหมด3ตานะครับก็จริงๆเนี่ยไอเกมเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนวงล้อให้ดีดว่าอันนี้ต้องทุบสีขาว3อันสีขาว2อันอย่างนี้แต่ว่าผมทำหายครับใช่ก็เลย เรามีเป็นแอปวงล้อ นี่เป็นแบบนี้ก็เราจะกดแล้วเราก็จะดูว่าเราได้อะไรแล้วเราก็จะทุบตามนี้นะครับโอเคเราจะเล่นทั้งหมด3ตาไปดูกันเลยครับ
ไม่หรอกแบบนี้ไม่ได้ทำ
บุคคลแรก
ไม่เอาเลย
ว่า เฮ้ยพวกมันดี
1 2 3เอาไป1 2 3
ไอ้เหี้ย
มากดเลยนะ1 2 3เย้สามกอง
มีเสียงด้วย
มาดีน้อง
ไม่ใช่กูแน่
สีขาว2สีขาว2มาดิ นี่
โหตีแรงหน้าโลกอย่างงี้
ไอ
ล่วงไปดิ
ไอ้เหี้ยมันจะหลุดแล้วต้อง
้
มึงดูมันลงมาแล้วอ่ะ
ไฟฟ้า
เอาดิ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 
มาร์ค
มึงคนที่สองคือชนะ
มึงคนที่สอง เครียดเลยอ่ะ
เอาเลย
โดนเล่นแน่ชาย
เดินเล่นแน่น้องสาว เฮึบ เฮึบ
กูขยับนิดเดียวก็ล่วงแล้วว่าโอ้โห
สีฟ้า3ที
เดี๋ยวต้องเล่นเหลี่ยม
เอาดิ
เกมแม่เนี่ย
แน่ใจเหรอเอาริมหมดอะแน่ใจว่าอีกอันหนึ่งอะ
ล่วงแม่งจะได้ล่วงทีเดียวเลยไง
เขาเบา กำลังทำงานอะไรอ่ะ
โอ้ ย
เกิดเขากันตาแรกนะครับผมกับมาร์คได้ไปคนละ1คะแนนให้หลุดเฟรมเพื่อนรัก
ยังไม่ได้เล่นก็ชนะเลยไอ้กระจอกแค่ไหนให้ดู
ไอ้มาร์คยังไม่ได้เล่นเลย
รถเดียวเลยไม่รู้มันจะล่วงโอ้โหหมดขนาดนั้น
พูดอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะ1 2 3ฮึบเอาอะไรอ่ะ คนแรก คนสุดท้าย
เนี่ยแหละกูลงมาละเฮีย
เอาเริ่มกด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 ฮึบ ฮึบ สีขาว2
จะเล่นมุมเนี้ยเอ๊ะ
เอ้ยมันหลุดไปสอง ยี่เดิน
มาดิมาดิ ทำไมลุ้นจังเลยวะสีขาว1ก็มาดีน้องๆนี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ดูกู ดูกูฟ้าหนึ่ง
ฟ้าหนึ่งครับขอเลย
เล่นมุมแม่งต้องคิดเยอะๆเลยเล่นมุมแม่ง
นี่เอาตรงนี้เลย
โอ้โห
เอาตรงนี้เลย
ตรงกลางเลย
ลงไปสิวะ ลงไป
จะมารูปบอก
มันแน่นจังวะเฮีย
อ่ะมากด
ดีนะ ดีอะเกมกระจอกกระจอก
เฮ้บ เฮ้ยมันไม่มีเสียงอ่ะ สีอะไร โอ
ฟ้าสามไปฟ้าสามเออ
้สีฟ้าสาวเอาเว้ย
ร้อยไอ้สัตว์กำนำสนอง
ถ้าโดนเหมือนกู
อะไร
หนึ่ง
หนึ่ง
ตาย
เฮ้ยสอง
เอ้ย กลัวหมด
สาม
เอ้ย
ลงโคตรเร็วเลย
เกมตึงเกมตึง
มา
เฮิบ เฮิบโอ้สีฟ้าสอง
ฟ้าสอง
ไอ้เจ้า
แล้วฟ้าเนี่ยสีเหี้ยมากเลย
เจอฟ้านั้นร่วงหมด
อะไร
อันนี้ไม่ได้
แล้ว
ก็มาด
เฮ้ย
ิ สีฟ้าสองครับกดเขากดเขายังไงก็ล่วงนะเนี่ยยังไงก็ล่วงถ้าไม่ได้สีขาวอันเดียวตรงเนี้ยคือยังไงก็ล่วง
ดูจะ ขาวสอง
ขาวสอง
อ๋อ
แน่ใจคิดดีๆคิดดีๆข้าว
เล่นแน่อะไร แต่มันใช้ความนิ่งเฮ้ย เบาๆ
อุ้ย
เฮ้ย เป็นไงอ่ะ
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
ไอ้ยี่ลงหมดแล้วอ่ะ
เอ้
ไงอ่ะ
แย่แล้วความเชื่อตกเรียกกู
ยไอ้มาร์ค
ไงอ่ะ
กด เฮ้ยทำไมรอบนี้ตึงจังวะ
จัดไป
อู้สีฟ้าหนึ่งไอ้เชี่ยกูโดนแน่แน่ใจเหรอคิดดีๆ
เฮ้ย
โอ้ย ขยับขยับ ไอ้เหี้ย สะกิดสะกิด
เฮ้ย
โอ
เอ้ยเกินไปเปล่า
้ย กดลงไปสามอัน
ขอสีขาวขอสีขาวหนึ่งอันขอสีขาวหนึ่งอันพอ หูสีขาวสอง
โดนเล่น
ไม่ถ้ามึงรอดอ่ะกูตายเลยนะ
ไอ้เชี่ยกูจะรอดไหมเนี่ยไม่รอดกูไม่รอดละกูว่ากูไม่รอดว่ะ
เรียบร้อย
มาดิมาดิ
ตาย
เอาเลยเอาเลย
เจเซลไปกินกู
ตาย มันจะเอาอะไรไปรอดตรงเนี้ย
มาดิมาดิมาดิโอ้สีฟ้าสาม
กูมีศรัทธาต่อ
จัดไป
อีกสองอันมึงจะเอาอันไหนเอาสีฟ้า ยังไงก็ล่วง
โอ้โหขยับทั้งแผ่นเลย
เฮ้ย
เฮ้ยอีกอันนึงโอ้ไม่รอดแล้วแหละไม่รอดแล้วไม่รอดไม่รอดแล้วเพื่อน
ขยำ
มึงเอาเนี่ยมึงก็ไม่รอดมึงเอาเนี่ยมึงไม่รอดมึงต้องลุ้นแค่อันนี้อันเดียวไม่รอดไม่รอดเนี่ย
โคตรจบเลย
โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นอีกตาหนึ่งนะครับทุกคนนี่แพ้ ไม่มองกล้องด้วย อาฆาตแค้น
โมโหเลย
โดนเด็กด่าแน่
ไปต่ อ
ดวงไม่ดีเลยอ่ะ
คนกระจอกเขาก็จอกอยู่วันยังครับ
กูไม่ได้ตั้งใจให้กระจอกซะหน่อย
โอเคครับเราจะไปเล่นรอบสุดท้ายกันเลยนี่ฮะสองรอบแพ้ไปแล้ว
โอ้ไม่ตั้งใจ
โอเคไป รอบสุดท้ายมาน้อย เฮ้ยคนแรกคือกูรอดแล้วเนี่ย
กูจะไป
เอ้ยมาคนสุดท้ายมาดิฮึบ สีฟ้าสองเอานี้ดีไหม
แล้วฟ้าอย่างแย่
ก็ เอาตรงนี้เลยละกันฟ้าสอง
แสงดูตอนนี้กวนจริงละ
thiti day
อ่ะสีฟ้าสอง
เอามันให้หมดทำลาย
คิดดีๆ
ทำลายอะไรหนุ่มทำลายมึงเองอ่ะ คน
ทำไมเล่นเกมเชี่ยนี้แล้วมันลุ้นยังวะ โอ้ย โอ้ย
โอเคครับ
เอ้
เอ้ยมากดมากด
ย เหี้ยฆ่าทิ้งให้หมดพวกมึงอ่ะวันนี้กูมาคิวละ โอ้มีแต่ฟ้า
สีฟ้าอีกแล้วไอ้เชี่ย
แล้ว
อะไรวะเนี่ย
เอ้า
เอ้ยลงแล้วไม่นับ
เออฟ้าหนึ่งเอ้ยไม่นับไม่นับมันต้องนับที่อันที่คอเท่านั้น
ไอ้นับ นับดินับดิเอาดิคอนเอาดิดิ
อะไรพูดอะไรพูดอะไรพูดอะไรอ่ะ
แต่ ก็จะฮะ
แพ้จนโลก
ไม่ได้หรอก
แพ้จนโลก
ยอม
ขอสีขาวเฮ้ยไอ้เชี่ยสีฟ้าสามอันพ่อมึง
เรียบร้อย มันจบแล้วนาคิน
ไม่หรอก มันไม่จบหรอก
เฮ้ยเฮ้ย
มันไม่จบหรอกเพื่อนรัก
เชี่ย
มันไม่จบหรอกเพื่อนเอาไป
มันจะจบที่กูเลยแหละขาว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 ไอ้ขาวมาเหอะ
สีฟ้าเอาเชี่ยสีฟ้าสอง อีกอันหนึ่ง
อะไรอะไร
นับเฉพาะอันที่เคาะ
หล่นดิกูไม่กูต้อง
มันสั่นอะแต่ก็น้ำแข็งก็ไม่ร่วงหรอกแต่มันจะร่วงลงไปข้างล่าง
ตายแล้ว
ไอ้วะ
bubble kill กู bubble kill I'm the killer
เปลืองงบ
ฟ้าสองไอ้เหี้ย
ไอ้กรงล้อนี่มันเสียไว้ จบแล้วมาร์ค
มึงเอาสองอันนี้ออกได้เพื่อน
มันจบแล้วนะคิด
เกมตึงอีกแล้วไอ้ซ่าอุ้ยแล้ว
ฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
ถ้าสีฟ้ากูไม่แตกถ้าสีขาวกูอาจจะแตกสีขาวสามโอเคพอมีลุ้น
มันจบแล้วนะคิด
อัน นี้ออก
เฮ้ย
เอ้ย
หนึ่ง สอง
มันจบแล้วนะคิน
กูว่ามันไม่จบอ่ะ
แย่
ยัง
แย่
มันจบแล้วนะคิน
ตัวเอ็กเลย เฮ้ย
ไม่เพนกวินมันหล่นเองไม่มันอยู่ตรงกลางเพนกวินมันยังไม่หล่นไอ้เหี้ย
ไม่ลงแล้ว เอ้ยมันสั่นมันลงแล้วอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเพนกวินมันอยู่ตรงกลางตรงกลางมันยังไม่ร่วงเลย
ไม่ได้ก็มันลงไปแล้ว
เพนกวินโดดน้ำไม่ใช่
ไม่เกี่ยวไม่เพนกวินมันโดดลงไปเองไงไอ้เหี้ยกูไม่ได้แพ้นะเว้ย
มันสะเทือนมันสะเทือนไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เหี้ย มึงดูตรงกลางไม่ยังไม่แตกเลย
ไม่เกี่ยวกูเอ้ยมึงปิดเลยปิดเลยชนะแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้มันโดดน้ำลงไปเองอะสงสัยประเทศไทยร้อนแม่งโดดน้ำเลยโอเคทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันในวันที่คุณว่างและพวกเราว่างครับ จริงๆเนี่ยห้องเนี่ยมันเป็นห้องซ้อมดนตรีใช่ไหมก็ขอ spoil นะครับทุกคนจะได้เห็นเบื้องหลังการทำเพลง cover ของพวกเราแน่นอนแต่ว่าที่ยังไม่ทำเนี่ยเพราะว่ามันมีคนหนึ่งที่ยังมาไม่ได้ครับใช่ซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายเบื้องหลังให้ดูแล้วรอชมกันได้เลยนะครับก็นี่นักร้องนะครับเห็นอย่างนี้นักร้องนะครับเนี่ย
สวัสดีครับ
นี่อย่าพูดถึงง่ายนะอย่าพูดถึง
มือเบสมือเบส
โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย